เดี๋ยวในช่วงหน้าเราก็จะไปพูดคุยกับผู้ที่เขียนนิยายเรื่องสุดแค้นแสนรักนะคะแต่ว่าเราจะไปดูผู้ที่เขียนบทโทรทัศน์กันก่อนนะคะเป็นเรียกว่าเจ้าของรางวัลมากมายเลยทีเดียวค่ะก็คือพี่ยุ่นยิ่งยศปัญญานะคะซึ่งพี่ยุ่นเองค่ะก็บอกว่าสำหรับการเขียนบทโทรทัศน์เรื่องสุดแค้นแสนรักนี้นะคะก็
ค่ะ
ถ่ายทอดมาเรียกว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะจากเค้าโครงเรื่องในนิยายของคุณนิพนธ์เที่ยงธรรมเจ้าของนามปากกาจุฬามณีนี่แหละค่ะเพราะว่ามีความแข็งแรงบวกกับเนื้อหาที่สมจริงก็ทำให้การเขียนบทโทรทัศน์แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าจะเปลี่ยนก็เพื่อเพิ่มรายละเอียดให้สมจริงสมจังในแง่ของการทำเป็นละครนะคะ
ค่ะ
ส่วนสุดแค้นแสนรักเนี่ยโครงสร้างมันแข็งแรงอยู่แล้วในแง่ที่อย่างน้อยชัดเจนมากเลยว่าใครคือตัวละครตัวที่หนึ่ง ตัวนำของเรื่อง ตัวละครซึ่งทำให้เกิดปัญหาของปัญหาต่างๆที่ล้มกันเป็นโดมิโนต่อมีผลต่อตัวละครตัวตัวอื่นๆทั้งเรื่องเนี่ยมันก็คืออีแยม เพราะฉะนั้นโครงสร้างหลักเขาแข็งแรงแล้วก็ไม่มีความจำเป็นอะไรที่จะต้องดัดแปลงหรืออะไรทั้งนั้น คนเขียนบทได้โจทย์ซึ่งแข็งแรงแล้วเนี่ยการดำเนินนำการดำเนินเรื่องนำพาคนดูไปด้วยตัวละครต่างๆเนี่ยเป็นเรื่องง่ายแล้วล่ะเด่นมากๆของนิยายเรื่องนี้ก็คือความสมจริง แล้วก็เพราะฉะนั้นมันมันไม่เป็นเรื่องยากที่จะนำพาคนดูไปสู่ความเชื่อการติดตามการลุ้นเอาใจช่วยตัวละครทุกตัวถ้าวิเคราะห์ดีๆมันมีทั้งด้านที่เป็นด้านบวกและด้านลบ มันก็เหมือน มนุษย์เราทุกคนนั่นแหละ
ค่ะพี่ยุ่นเองก็ยังบอกว่านอกจากความสนุกสนานไปกับความรักความแค้นของตัวละครแล้วนะคะก็อย่าลืมย้อนกลับมาดูตัวเราเองค่ะเพราะว่าละครเรื่องนี้ได้สะท้อนให้เห็นชีวิตของคนในสังคมที่มือถือสากปากถือศีลนะคะแล้วก็พี่ยุ่นเองก็มี ละครเขียนบทเนี่ยเยอะแยะเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ส่วน เรื่องใหม่นะคะที่เราจะได้ชมของพี่ยุ่นเนี่ยนะคะก็คือบ่วงอธิษฐานของค่ายเวฟทีวีซึ่งตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่นะคะ
ค่ะ เอส เอ็ม เอส ส่งกันเข้ามาเยอะแยะเลยนะคะ ว่าชอบย่าแย้บางคนก็บอกร้ายมากเหลือเกินรวมทั้งตัวละครอื่นๆ
ค่ะ
งั้นเรารีบพักค่ะ แล้วไปพูดคุยกับผู้ที่สร้างตัวละครเหล่านี้ขึ้นมานะคะ คุณนิพนธ์เที่ยงธรรมหรือว่าเจ้าของนามปากกาจุลามณีค่ะ ผู้เขียนนิยายเรื่องสุดแค้นแสนรักค่ะ ละครสุดแค้นแสนรักจากบทประพันธ์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริง โดยนิพนธ์เที่ยงธรรม เจ้าของนามปากกา จุลามณี
เจ็บนี้แค้
ค่ะวันนี้นะคะพี่เฟื่องค่ะเรียกว่าเดินทางมาจากจังหวัดนครสวรรค์นะคะเพื่อที่จะมาพูดคุยนิยายที่ตัวเองเขียนแล้วก็ทำมาเป็นละครสุดแค้นแสนรักเนี่ยแหละค่ะผู้ชมเนี่ยก็เรียกว่าทักทายแล้วก็กระแสดีมากเลยทีเดียวนะคะ เอส เอ็ม เอส ที่เราได้อ่านกันรวมทั้งพี่เฟื่องด้วยเนี่ยนะคะก็จะเห็นว่าโอ้โหมากันเยอะเลยทีเดียวนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
นี่ค่ะหน้าตานะคะของผู้ที่เขียนละครเรื่องสุดแค้นแสนรัก
ผู้ที่สร้าง ผู้ที่สร้างอีแย้มขึ้นมาหน้าตาเป็นอย่างนี้แหละค่ะ
หลายคนถามนะว่าวิสร้างอีแย้มมาได้ยังไงมีจริงหรือเปล่า
ค่ะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจของเรื่องนี้ก่อนเลยค่ะ
ค่ะ
แรงบันดาลใจเคยสัมภาษณ์ทั้งหนังสือแล้วก็เคยบอกหลายๆครั้งแล้วว่าคือ
อืม
จากเรื่องแค่นิดเดียวก็คือของลูกพี่ลูกน้องกันเล่าให้ฟังแค่ว่าเขาเป็นคนกลางระหว่างย่ากับยายแค่นั้นเองครับแล้วก็เลยผูกเป็นตัวยงยศขึ้นไอ้ตัวยงยงยุทธขึ้นมา
ค่ะ อืม
ยงยุทธ
ค่ะ
มีแค่นั้นจริงๆไม่
อืม
อืม
ไม่มีอะไรอีกเลย
ค่ะ
อืม
แต่อย่างสมมติ character อย่างย่าแย้มหรือว่ายายแย้มเนี่ยก็คือว่าเออก็จะไม่รู้สิคนที่บ้านผมเขาก็เป็นกันอย่างเงี้ย
ก็เป็นอย่างนี้
อ๋อ
จริง
คือบุคลิกจากคนใกล้ตัว
ค่ะ
ใช่คือคือคนบ้านเราจะเล่นใหญ่กับทุกคนอะ
อ๋อค่ะแล้วมีคนถามไหมเพราะว่าสถานที่เอ่ยหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะทำให้คนนครสวรรค์มีความรู้สึกว่าสถานที่มีจริงว่าเรื่องราวเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบเรื่องจริงหรือว่าเรื่องแต่ง
คือตอนนี้เขาเชื่อว่าเป็นเรื่องจริงไปแล้วครับ คนหนองนมงัวก็เชื่อเหมือนแม่วันนั้นผมไปหนองนมงัวแล้วก็เเราก็คุ้นๆกับแม่ค้าที่หน้าวัดอยู่เขาก็ถามเราว่าเขาก็บอกเราว่าวันก่อนมีคนขับรถมาหาบ้านยายแย้มอะไรประมาณอย่างเงี้ยคือคนก็
ค่ะ ค่ะ
เออ
เชื่อคนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงเพราะว่าสถานที่จริง
อืมอืม ค่ะ
หนองนมงัวมี
คือหนองนมวัวมีอยู่จริงๆ
มีอยู่จริงๆประมาณอย่างนี้แล้วก็แล้วก็บทประพันธ์ก็คือเหมือนกับว่าเมื่อก่อนก็คือมีการรถโดยสารระหว่าง
อ่า
อืม
ลาดยาวผ่านหนองน้ำงัวมาปากน้ำโพแบบนี้มันก็มีอย่างนั้น
อืม
ค่ะ
คือคือทำตามบทประพันธ์ของเราเลย
อืม
ค่ะ
ก็คือไม่ได้มีแม่น้ำไม่ได้มีอะไรประมาณเหมือนนิยายพีเรียดทั่วไปก็คือ
ค่ะ
คือบรรยายเหมือนว่าเมืองปากน้ำโพเนี่ยเมืองเมืองลาดยาวมาปากน้ำโพก็ต้องขึ้นรถโดยสารแบบนี้มา
ค่ะ
ค่ะ
มันก็เลยคนก็เลยยิ่งเชื่อแล้วก็ยิ่งมีตลาดหนองน้ำงัวด้วยเมื่อก่อนตลาดของหนองน้ำงัวเป็นตลาดเป็นเป็นศูนย์กลางของละแวกนั้นด้วย
อ
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
ืมค่ะ
คนก็เชื่อว่าเป็นเรื่องจริงแล้วก็ยิ่งอพยพเข้าเมืองมาปล่อยดอกอะไรแบบนี้
อ๋อคือวิถีชีวิตที่เขาสัมผัสได้เนาะ
<chuckles> ค่ะเก็บ
ใช่
อ๋อ
ข้อมูลมาจากไหนคะคุณเฟื่อง
ข้อมูลเอ่อเวลาผมทำงานนี่ผมไม่มีกับบอกตรงๆว่าทำงานไม่เหมือนชาวบ้านเขาก็คือให้ตัวละครพาไป
อืม
ค่ะ
ให้ตัวละครพาไปเรามีความรู้สึกว่าบทต่อบทต่อบทต่อบทไปเรื่อยๆก็คือเหมือนกับว่าเหมือนไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันนะครับเหมือนเราไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำงานคนอื่นอาจจะต้องมีรายละเอียดทุกบททุกตอนแล้วค่อยๆเขียนไปแต่ของเราไม่มี
อืม
อืม
เรามีแค่ว่ามีแค่ความสะเทือนใจแค่ว่าถ้าเกิดเราต้องมีหญ้าแบบยายแย้มเนี่ย
อืม
มีหญ้าแบบหญ้าแย้มเนี่ย
อืม
ค่ะ
แล้ววันหนึ่งเมื่อความแตกเนี่ยแล้วเราจะอยู่ยังไงเราจะทำยังไงกับหญ้า
อืม อืม อืม
เราต้องการให้ เราก็เลยขยี้แค่ความรู้สึกของยงยุทธแล้วก็นอกนั้นเป็นบริวารก็คือสองชื่อเรื่องสุดแค้นแสนรัก
อืม ค่ะ
ก็คือสุดแค้นก็คือต้องแค้นจริงๆต้องให้แค้นเพราะว่าชื่อมันชื่อสุดแค้น
ค่ะ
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 ชื่อมันมีคำว่าแสนรักเพราะฉะนั้นเนี่ยโดยโดยชื่อก็คือธีมของของของเรื่อง
เออ ค่ะ
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้คนอ่านรู้สึกว่าทั้งสุดแค้นแล้วก็แสนรักอยู่ในนั้นอะไรอะไรคือสุดแค้นอะไรคือ
แสนรักอืม
คือสัตว์อ๋อ
แสนรักคือเวลาเราอ่านนิยายเนี่ยผมจะอ่านนิยายแบบอ่านปุ๊บแล้วจะกลับมาเปิดดูณชื่อชื่อข้างหน้ามันนั่นนั่นคือนิสัยของผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
เวลาทำงานอุ้ยเขาเข้าใจคิดชื่อเนาะอะไรประมาณอย่างเงี้ยครับ
อา
นั่นคือนั่นคือนิสัยเราอย่างเหมือนเคยอ่านสุดแต่ใจจะไขว่คว้าอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะเออใช่ใช่แบบเนี้ย
เออ
อืม
เวลาเราตั้งชื่อปุ๊บเนี่ยเราจะต้องทำงานทันแก่นของชื่อให้ได้เลยสุดแค้น
ค่ะ เออ
แสนรัก
แล้วพอมาทำเป็นบทละครนะคะ ดูแล้วเป็นยังไง?
ก็เกาะเก้าอี้แน่นเลยครับ
<laughs>
ลืมไปเลยว่าเราเคยเขียนมาใช่ไหม?
ลืม
เออ
ลืมเกาะเก้าอี้แน่นตื่นเต้นนอนไม่หลับ
เออ
คือภาคแสนภาคสุดแค้นนี่คือห้าตอนเนี่ยนอนไม่หลับเลยคือคือคือเข้าใจอารมณ์ของคนอื่นที่แบบกลัวตื่นเต้นหรือว่าอะไรเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเหมือนเราไปยืนดูคนข้างบ้านตีกันนะครับที่เคยบอกไว้เหมือนยืนดูคนข้างบ้านด่ากันแล้วก็เหมือนเหมือนไปเหมือน
ใจเต้นเองเออ
ใจเต้นนะฮะเหมือนดูคนทะเลาะกันใช่ใช่
เออๆว่าจะออกมายังไงเออ ผลจะเป็นยังไง ใช่ไหม?
ใช่ลืมลืมไปเลยว่าเราเขียนอะไรไปเพราะมันมันหลายปีแล้วแต่คราวนี้พอเรามานั่งดูเองแล้วก็บางทีบางคำพูดเนี่ยเรารู้สึกว่าโอ้โหเฮ้ยบทดีมากไม่ได้ชมตัวเองนะคือเราคิดว่าพี่ยิ่งยศปัญญาเนี่ยไปทำไปจัดการ
อาค่ะ
ค่ะ
เพิ่มคำพูดคำนี้มาแต่มันดูเอ้าฉันเขียนหรออะไรเงี้ยแต่จริงๆเราลืมไปแล้วครับ
ค่ะ
อืม
อย่างคำว่าโอ้ยได้อิสรภาพกลับไปก็บุญชีวิตแล้วอะไรประมาณอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าเนี่ยคือคนบ้านเราเมื่อก่อนเวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยเหมือนคนบ้านเรา
เออ
<laughs> คนข้างบ้านเวลาเขาทะเลาะกันเนี่ยเขาก็จะบอกว่าโอ้คือเขาจะต้องมีให้มันให้มันสุดสุดฤทธิ์สุดเดชให้ถึงแก่นนะฮะว่าคนทะเลาะ
อืมอืม
อา
กันนี่คือ
ค่ะ
คือมันมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเคยเห็นมาแบบนั้นคนข้าง
เออ
ค่ะ
บ้านนะฮะ
เออ เอาคนข้างบ้านนะ แต่เขาบอกว่าเรื่อง
เชื่อแล้วว่าคนใกล้ตัวจริงๆ
แต่ต้องขอบอกว่าเรื่องนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่แต่งขึ้น
แต่งขึ้น
เรื่องที่แต่งขึ้นครับ
แต่แต่ว่าเค้าโครงแน่นอนนะว่ามนุษย์เราเนี่ยมันก็ต้องมีอารมณ์แบบนี้
ยืนยัน
อา
นะอารมณ์
ใช่
ได้แรงบันดาลใจมา
รักอารมณ์แค้น
ใช่
รักมากก็แค้นมากโกรธมาก
ใช่
อะไรเงี้ยนะคะเออ
ใช่
แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วเราตั้งใจเขียนเรื่องนี้เพื่อจะให้อะไรแก่คนอ่านคะ
คือท้ายที่สุดคือถามว่าให้อะไรกับคนอ่านก็คืออย่างที่บอกว่าก็เราเราซูมไปที่ตัวยงยุทธ
อืม
ว่าถ้าเกิดเราต้องเจอเจอบุพการีแบบนี้
อืม
ค่ะ
เราจะทำยังไงกับเขา
อืม อื
อืม
ประมาณนั้นว่าเราจะข้ามได้ไหมจะข้ามเอ่อโหย่าที่แกะปลาให้ที่แกะก้างปลาให้ที่ปอกส้มให้แล้วดีกับเราทุกอย่างเพียงแต่ว่าเขา
ม อืม อืมอืม
ค่ะ
ผิดความผิดเขาคือแค่นั้นถามว่าเล็กไหมก็ไม่เล็ก
อืม อืม
อืม
ก็ใหญ่
อืม
อา
ประมาณอย่างนี้แต่ความดีมันมันต้องชั่งน้ำหนักกัน
อืม
อืมอืม
นะครับคือบางทีถ้าเราถูกบุพการีกระทำเราอย่างเงี้ยเราจะชั่งน้ำหนักแล้วเราจะ
อือ ๆ ๆ
อืม
สุดท้ายเนี่ยสุดท้ายโดยความเป็นคนเนี่ยก็จะต้องมีการตอบแทนบุญคุณ
อืม เราจะหาทางออกเออ ความเป็นคน อืม
อย่างอย่างที่ผมรักที่สุดในนิยายเรื่องนี้คือฉากวันเสาร์อาทิตย์นี้ไม่รู้วันไหนนะวันฉากรองเท้าน้อยอันนี้
เออ
อา
คือเรารักมาก
อะรอดู
เออ
รอดู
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 คือคือคือเราเขียนเราเราเขียนฉากนี้แค่แค่นึกถึงเรายังน้ำตาไหลคือรองเท้าเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ของของตีนเท่าฝาหอยเนี่ยเลี้ยงตั้งแต่ตีนเท่าฝาหอยมาเนี่ย
เออ ๆ ๆ ๆ อุ๊ยตาย
อี
นี่ดูน้ำตาจะไหลอะ
น้ำตาคลอ
inner มาเต็ม
ค่ะ
<laughs>
อา งั้นอยากให้ติดตามกันดูนะคะ สุดแค้นแสนรักนะ
ใช่
ค่ะ
นะคะเอ่อศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้เรียกว่าเข้มข้นมากเลยทีเดียวเสียดายเวลามีน้อยมากนะ
เวลาจำกัด
ค่ะ
คะเออ
อ่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณเฟื่องมากนะคะ ที่มาพูดคุย แล้วก็มาบอกด้วยว่าไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่
ไม่
นะคะ
เรื่องจริงยืนยันไม่ใช่เรื่องจริง
ไม่ใช่เรื่องจริง
เรื่องคนข้างบ้าน
แล้วคนข้างบ้าน
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้เห็นแล้วนะคะสำหรับหน้าตาคนที่เขียนเรื่องนี้เรียกว่าอายุยังน้อยมากเลยทีเดียว
สามสิบเจ็ด ปีนี้ครับ
อื้อหือบอกอายุเลยนะคะ
อืม
บอกกันเผื่อหวยออก